ร้อย
พ่อบ่เนาะ
นี่เอาแรกแรกให้เพิ่นมาแลกอยู่พี่ <laughs> เอานะครับวันนี้นะครับศิลปินเฮานะครับมาร่วมแสดงความยินดีมื้อนี้นะครับมาร่วมแสดง มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อนะครับของคุณพ่อของท่านนายแพทย์ปริญญานะครับแล้วก็พี่อุนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาหอดตะเวนแล้วนะครับเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องป๋อมแปมวจีพร พี่ฮ้อดดี้ทวีศักดิ์ ลำเพิ่นโชดสาวหน่อยเพชรบานแพงเตยเสดิร์ด
โอ้ขึ้นหลายแท้
อ้าวมันอยู่หลายหม่องเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม
เขาเห็นไหมผู้หญิงผู้ชายไว้ตัวนั้นเออแล้วตัวจับตัวนี้ตัวนี่เห็นบ่มันจะออกเลยเนี่ย
อันนี้เป็นแม่ผู้หญิง
เออน่าเห็นบ่
สวัสดีค่ะ
นานกว่านะ
สวัสดีครับโอ้ยแม่นอีหลีตัวโอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเกียรติแห้งค่ะได้มาร่วมงานวันเกิดของคุณพ่อของพี่นายแพทย์ปริญญานะคะ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็พี่สาวด้วย
แล้วก็วันเกิดของ
พี่อุนะคร
พี่อุ๊นะคัะ
บอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยลำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณอะไรครับ
ผู้กองเหลิมด้วยนะคะโอ้โหคนเกิดวันนี้
ผู้กองเหลิมด้วยนะครับโอ้
มีแต่คน
ร่วมกันเลย
สวยๆหล่อๆวาสนาดีๆ
นั่นแล้ว นั่นแล้วครับ
อ้ายเกิดวันหยัง
ไอเกิดบ่ท่านในหอดไง <laughs> โอ้อีแม่อีแม่คือเมื่อแล้วเนาะอยากนอนบ่ครับคุณแม่
อ้ายเอื้อยเพิ่นว่าสิล่ะถ้าบ่ให้แลกมื้อนี้บ่ได้เด้ว่าซั่นบ่ได้ติปว่าซั่นโอ๊ยขอบคุณค่ะ
ช่ วงนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้ทั้งสวยทั้งใจดี
ปาด เขายืนก่อนไปละไอ้
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการชมหมอลำเด้อครับเด้อ
วันนี้ขออวยพรให้ทั้งสามท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป
ครับ ครับผม
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองรวยแล้วรวยอีกสา
สา
ธุ
ธุ
ค่ะ
นอกจากมาร่วมยินดีแล้ว
ค่ะ
เมื่อนี้เขามามอบความมึนความมึนความส่วนความมวลความซื่น
พวกมวลพวก
มุกวันนี้
ฉลองรถแห่สมบูรณ์งานแรกได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม แม่
ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีของรถแห่พ่อเขมกมลชัย
พ่อเข็มจะได้เดี๋ยวพี่
อ่ะไอ้บอกวันนี้เป็นไอ้เป็นบอก งานแรกแหกมานะคะแบบสมบูรณ์แบบเลยก็คือที่นี่เลยนะคะถือว่าเป็นเกียรติมากๆ
พวกเรา เนาะครับสองคน เจ้าของร้านไปหน้าหมูกระทะแคมอำเภอนามนนะครับเมื่อนี้ก็เป็นเกียรติหลายในนามศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจซอนุชด้วยนะครับเมื่อนี้มาฝากผลงานก่อนลองก่อนล่ำพร้อมน้องป๋อมแปมบ่บ่หลายใหญ่ห่างมวลซืนโฮเซลกันเลยกันครับพี่น้องครับ เตรียมตัวนะครับเด้อโยกย้ายใส่สะโพกออกกำลังกายเพื่อ จะได้อายุมั่นขวัญยืนด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยให้เมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบาน เป็นผัวเพิ่นแล้วเบิดสีเป็นผัวไผ ตั้งแต่ไอ้น้ำมาทีเอาหัวโตน้องไปปล่อยไฟ คันป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจน้องคงมาแทนได้อายนี่ต้องกลายเป็นโตปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ หากอายสามีกับลูกอายแล้ว ผู้ต่ออยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องบอกเอา คันอายบ่โสด น้องขออนุญาตให้เชิบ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 แบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ข้างบางคนลาด้วยอามาพอยังต้องเสียใจ เปลี่ยนจากสุผู้ชายมาเจ็บเรื่องตายมาเดียวเลยขอบคุณพี่หมอด้วยนะคะ รอบนี้รับสมัครคนโสดนะคะขอบคุณคุณพี่นายแพทย์ด้วยค่ะเป็นเกียรติมากนะคะ ใครที่ลุกแสดงว่ามีเจ้าของนะคะงานนี้
สวัสดี เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ หักอายสามีกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องบอกเอา คันอายบ่โสด น้องขออนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจะต้องแย่งผัวผู้ใด ให้ทางต้องทำได้แค่หน้าก็พอยังต้องเสียใจ บทเรียนสู่หัวใจ เขียนลายมาแล้วเลยจ้ะ เขียนอยู่ในใจเป็นเพียงลาย มาแล้วเลยจ้า
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินบนรถแห่นะครับผม ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับ
ส่งต่อให้ฮอดดี้วีสักค่ะ
เอายาวกันต่อครับพี่น้อง ฮิฮิ มักสาวใส่ยีนฝากพี่ตอนน้องทุกคนกันแล้วกันครับผม เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนซีนยีนออกมาแล้วเป็นคอ ส่วนบนก็สอดจนพูดส่วนล่างกับมันนูนมันน่าสุดแต่เด้นองกางเกงแล้วปิดจนเป็นคลองได้แต่เห็นแต่แลมองภาพมันเราบาดใจ ที่ขออย่างเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วให้ก็วัฒนามันสิจักกี่บาทสิซื้อให้สามไว้ ไม่ว่าจะมองมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจบางได้ตลอดสวงตาเป็นห่วงเป็นหัวใจพวงย้ำเห็นจนอยากอายเป็นยินในสวนพี่น้องในหอห้อง หอห้องมีคนของแล้วไปงามและเดจังสีมีแล้วไปนอสวดบ่ตอนโน้นจุ่มกุมปานซุ่มงมหินผ้าบ่มีกางเกงยีนสิซ้ำได้แน่นอน บักเดบักสาวใส่ยินไอ้บ่ได้อาบแต่สีคนรอตา บ่ดูกะสิว่าได้ซาท่านบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชว์ยั่วยวนราบ่ได้ดอกลาบ่ตาให้มันเห็น เป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาแดงตาสากะบ่ยานดอกลาครับมาตาใส่ชายยอมโยกเอ้า โยกในระเบียงดังเห็นชัดใจมันกัดในสวงจนตัวหาน้อง อยากได้เออยากได้นอนในห้องฮิฮิฮิในห้องหลับเป็นละแฟนห่วงบ่อยากสิเนื้ออ่อนตอนลงไปเครื่องเก็บเย็นหอดแล้วแล้วหอดแล้วคงงามดังจันทางามจนปังในตา มักสาวใส่ยินเด้อ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะครับผม พี่พี่ยา มักเดมักสาวใส่ยินไอบ่ได้อาบดูแต่สีคนรอตามบ่ดูกะสิว่าตายซา ขันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชยโยอายุอนุราบ่ได้ดอกลาบ่ตาไอมันเห็นเอ้าเป็นกุ้งเป็น คนเป็นละตาแดงกะสร้างละบ่ยันออกลากันมาท่าใส่ใจเอ้า ยกยก ยกไม่ละเปียกจังเห็นคนใจมากัดในสวงทวงหานางนอนอยากได้เดอยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องละเป็นละแฟนทั่วผมอยากซื้อเนื้ออ่อนตอนผมไรเดือกินกินหอดแล้วหอดแล้วคนงามจังจันท่างามจนฟังในตา มักสาวเสียเด้อ ขอบคุณครับ
เพลงนี้สำหรับสตรีไม่กลัวสามีนะจ๊ะ
มอบให้กับสาวๆด้านหน้าเวทีทุกคนนะครับผม โสดก็โสดแต่โสด